สอยดอกแคให้
เดี๋ยวบ่เข้า
อ่อมใส่กบ
นี่แบบนี้บ่
เออ ฉันถกลงจังซี่ล่ะ สามงาเมื่อวาน เออ ฉันเอาลงสามงา อยู่ต่ำๆ ทางพุ้น
นี่บ่
ทางบักอะโหล
แนวนี้บ่ ฉันได้กินแล้วบ่
เออ
ฉันบ่ได้กินแล้วเนาะ บ่ยอมเล่นสิ เล่นกันลงเบิดนะฮะ กันเนาะ พอบ่
เอาอีก เอาเบิดโลด
เบิดเลยบ่
ยังว่าเพื่อประจุดน้ำยังว่า
สิบปากก็จะได้บ่
เออ
จะได้มาต่อยเอา ปลูกให้กินบ่แห้งแล้วผมว่า